พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม บทบัญญัติแห่งกฎหมาย ที่เกี่ยวกับความรับผิดในทางอาญาของผู้แทนนิติบุคคล พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นการยกเลิกความใน มาตราแห่งประมวลกฎหมาย พระราชบัญญัติ และพระราชกำหนดจำนวน เจ็ดสิบหก ฉบับ พระราชบัญญัตินี้ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผล ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป คือใช้บังคับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป พระราชบัญญัตินี้ให้ยกเลิก ความในมาตราแห่งประมวลกฎหมาย พระราชบัญญัติ และพระราชกำหนด จำนวน เจ็ดสิบหก ฉบับ ดังรายละเอียดตามนี้และให้ใช้บังคับความที่ปรากฏใน บัญชีท้าย พระราชบัญญัตินี้แทนตามลำดับ เหตุผล ในการตราพระราชบัญญัตินี้คือ โดยที่รัฐธรรมนูญ ได้คำโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติขายตรง และตลาดแบบตรง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ห้าสิบสี่ เฉพาะในส่วนที่สันนิษฐาน ให้กรรมการผู้จัดการ ผู้จัดการหรือบุคคลใดที่รับผิดชอบ ในการดำเนินงานของนิติบุคคลนั้น ต้องรับโทษทางอาญาร่วมกับ การกระทำความผิดของนิติบุคคล โดยไม่ปรากฏว่ามีการกระทำหรือเจตนาประการใดอันเกี่ยวกับ การกระทำความผิดของนิติบุคคลนั้น ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามสิบเก้า วรรคสอง อัน เป็นอันใช้บังคับไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หก และต่อมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยในลักษณะดังกล่าวทำนองเดียวกันคือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบสี่ พระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบแปด พระราชบัญญัติสถานบริการ พ.ศ. สองพันห้ ร้อยเก้า มาตรา ยี่สิบแปดทับสี่ และพระราชบัญญัติปุ๋ย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา เจ็ดสิบสองทับห้า ขัดหรือแย้ง ต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามสิบเก้า วรรคสอง เป็นอันใช้บังคับไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หก ดังนั้น เพื่อแก้ไขบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวและกฎหมายอื่นที่มีบทบัญญัติในลักษณะเดียวกันมิให้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ จึงจำเป็นต้องตรา พระราชบัญญัตินี้ รายละเอียดของกฎหมาย ที่แก้ไขทั้ง เจ็ดสิบหก ฉบับอยู่ใต้คลิป